สตรอเบอรี่ปลูกเองนะคะ อือหือ นุ่มมากเลย อือหือหอมมากทุกคนดูความจุยซี่นะ อือหือ แบบชุ่มฉ่ำมาก นี่ เดี๋ยวให้ดู แดงหวานฉ่ำดูสีติดมือเลย มา อุ้ยลูกนี้ก็ใหญ่มาก อุ้ยโอ้โหดูความฉ่ำมันหลุดออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวดึงอันเดียวก่อนเดี๋ยวมันเน่า โอ้ยแม่ นี่ ว้าวสตรอเบอรี่แล้วอ่อนเก็บบ้างไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่กำลังแดงเลยค่ะปะ ยังแดงไม่เยอะนะคะ แต่ต้องเก็บกินก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่านะคะ เก็บแต่อันที่มันแดงๆมากินค่ะปะ เก็บสตรอเบอรี่กัน เริ่มแดงแล้ว หมามันทักทาย หมามันเห่าทักทายทำอะไรกันเนี่ยมนุษย์ ทุกคนนี่สตรอเบอรี่แดงแล้วนะคะดู นี่สตรอเบอรี่เรากำลังแดงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บเลยนะคะนี่ โอ้ย ดึงมือหนึ่งมาธนาต้องเอามือหนึ่งเล็บดำขออภัยนะคะพอดีเพิ่งจะ ไปขุดดินมาด้วยอันนี้มันยังไม่ค่อยสุกดีเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นี่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมนี่ กำลังจะแดงแล้วลูกอย่างใหญ่เลย อันนี้ลูกมันเริ่มเลย ดู แดงครึ่งไม่แดงครึ่งกำลังจะแดง อันนี้ก็ เห็นไหมกำลังออกมาเต็มเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บลูกแดงๆนี่ลูกนี้เก็บได้ยังอ่อน อันนี้แดงครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้แหละถึงจะเก็บได้ไปไปเก็บลูกหนุน นี่ค่ะทุกคนมันกำลังจะแดงนะ ดูว่า อันนี้ลูกอย่างใหญ่เลยตะกล้อง อันนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บเลยเด้อ อือหือ นี่ เดี๋ยวให้ดู แดงหวานฉ่ำดูสีติดมือเลย มากินมากเลยค่ะทุกคน เก็บใส่ถ้วยเก็บใส่ถ้วยนี่อีกนี่ลูกหนึ่ง นี่ด้วยค่ะนี่ลูกยังใหญ่ อุ้ยลูกนี้ก็ใหญ่มาก จะพยายามไม่อยากให้มันเละนะดึงแรงเดี๋ยวมันเละอุ้ย อุ้ยโอ้โหดูความฉ่ำ มันหลุดออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวดึงอันเดียวก่อนเดี๋ยวมันเน่า นี่ค่ะอีก ทุกคนดูพวงนี้ รู้พวงนี้มีตั้งหลายลูกนี่ข้างหลังนี่ก็กำลังจะแดง เห็นไหมคะนี่ โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลยมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยจ้าสตรอเบอรี่เรา เออ ดิ ได้หลายลูกแล้ว <laughs> ตาจะไปไหนเนาะตาตาจักรยานจะไปไหนแล้ว นี่ เห็นไหมนี่มันกำลังจะแดง นี่ค่ะเต็มเลยอ่ะงามๆเลยนี่ดูนี่ ตรงนู้นก็แดงเลยเห็นไหมนู่นนู่นนู่น นู่นเริ่มจะแดงกันเลยเห็นไหมนู่นนู่นทางนู่นนู่น นู่นแดงแล้วค่ะเริ่มแดงดูตาปั่นจักรยานไปไหนเนาะ อ๋อนั่นนี่แดงจะจะรุดออกมาแล้วนี่ อันนี้แดงจะจะรุดออกมาแล้วนะคะดึงเลย ป้าไปเก็บแปลงนู่นค่ะ เก็บแปลงนู่นกัน นี่ ตาตาเพื่อนบ้านนี่แหละที่เขาปั่นจักรยานไปเมื่อกี้นี่แหละแกเป็นคนให้ต้นต้นสตรอเบอรี่มาปลูกเด้อทุกคนแกใจดีจน เพิ่งเองเพิ่งปลูกไปได้เดือนเดียวเองนะคะเนี่ยได้กินแล้วสตรอเบอรี่เดือนเดียวเอง นี่อีกคุณคุณ ยังงามเลยอ้อนลูกนี่งามงาม อือหือ โอ้ยแม่ นี่ ว้าวสตรอเบอรี่แล้วอ้อนเก็บบ้างไหม ลองเก็บอ่ะ นี่หือมันอะ สาวอ่อนให้สาวอ่อนถ่ายวิดีโอให้ นี่ค่ะ ได้แดดได้ฝนเนาะ นี่อีอ่อนนี่สตรอเบอรี่ต้นอย่างใหญ่เลย อันนี้เป็นแปลงที่แม่ปลูกเลยแม่นะปลูกอะไรก็งาม ต้นย้ายใหญ่ดูสตรอเบอรี่ นั่นแปลงคุณชายเจอรี่ปลูก แต่ก็ได้กินอยู่ได้ยังแดงอยู่ นี่ เออมดกำลังตอมเต็มเลย มดมันกำลังมาตอม นี่ด้วย นี่ค่ะ อุ้ยดูมดเจาะตูดนี่มาไม่ทันมดเดี๋ยวมดเจาะตูด อุ้ย มดมันก็อยากกินเนาะสตรอเบอรี่สวีเดนน่ะอร่อยถือว่าจัดอันดับต้นๆของโลกเลยเด้อสตรอเบอรี่สวีเดนถือว่าจัดอันดับหอมแล้วก็หวานของโลกติดติดอันดับต้นของโลกเลยนะคะถ้าใคร ได้เคยกินสตรอเบอรี่สวีเดนจะรู้นะคะว่า กลิ่นหอมมากหอมมากแล้วก็หวานมากๆแบบ มันมันบอกไม่ถูกค่ะมันหอมมันหวานมันแบบไม่ได้เปรี้ยวแบบไอ้นี่อ่ะมันอร่อยมากเลยนี่ค่ะ ตรงนี้อีกมา เมื่อกี้ตาแกยิ้มให้เพราะว่าแกเป็นคนให้สตรอเบอรี่เขาปลูกแล้วพี่แกเห็นเองว่าแกสตรอเบอรี่แกก็เข้าใจนี่เนาะ คนให้มากก็ดีใจยิ้ม ตาแกใจดี เดี๋ยวจะเก็บสตรอเบอรี่ไปให้เจลลี่ดูนี่ เจลลี่ชอบกินมากเลยสตรอเบอรี่อ่ะ ลูกนี้เก็บยังเก็บเถอะเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวมันจะเน่า เก็บไปเลยค่ะ ดูว่า เราจะได้ถ้วยหนึ่งคือการได้นี่นะ นู่นอีกสามลูกอ่อน อีกสามลูก ลูกนี้เอาไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยหอมมากเลย อือหืออ่อนหอมตากล้องหอมดู ให้ตากล้องดมก่อนกลิ่นหอมหอม หอมมากเลยเนาะ หอมจริงๆทุกคนบอกเป็นคำบรรยายไม่ได้หอมมากเลย หอมรันจวนอะ อันนี้เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บค่ะ อันนี้แปลง แปลงผักเพิ่งมาลงไอ้นี่ไปเมื่อกี้นี้เพิ่งมาขุดพรวนดินให้ไม้เล็บดำปีที่บอก มาขุดลงไปนี่เด้อโคลาบี้แล้วก็อะไรนะผักแคลแล้วก็กระหล่ำ กระหล่ำหัว เดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนแล้วค่ะถึงจะได้เห็นเนาะตอนนี้ยังเป็น เมล็ด เพิ่งใส่เมล็ดไปปะ เดี๋ยวจะสตรอเบอรี่ไปหาเจ้าลี่ชิม ไปค่ะ โอ้ยลูกนั่นมันเริ่มเทิงเลยกำลังจะแดง ดูฟักทอง แป๊บเดียวเองใหญ่เนี่ย ต้นฟักทองเราอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนเพราะว่า กำลังแตกพุ่มเด้อนี่เดี๋ยวมันก็ โบใหญ่มาเต็มนี่เลยค่ะดูว่า ยังงาม โอ้โห ฟักทองเรากำลังงามเด้อค่ะดูนี่นี่นี่เดี๋ยวจะได้กินดอกกินลูกแล้วแหละแป๊บเดียว ปะเข้าบ้าน ผักบุ้งสาวอ่อนก็กำลังจะโตได้ผักบุ้งสาวอ่อนมีกะละมังหนึ่งคือกัน เดี๋ยวเราให้สูงป่านนี้ก่อนแล้วค่อยตัดไปพัดให้กินดูพริกหนูทุกคนดูพริก พริกเผ็ดมากเลยนะคะนี่นะพริกนี่ ดูว่าดูดอกดูดกเต็มไปเลยเดี๋ยวรอให้แดงค่อยมาเก็บทีเดียวเนาะสามต้นนี่ดกดก ไปทุกคน เราจะไปชิมสตรอเบอรี่กัน มาค่ะทุกคนเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ามัน จะอร่อยขนาดไหนนะคะสตรอเบอรี่ปลูกเองนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยจ้ะกัดเลยเด้อ อือหือ นุ่มมากเลย อือหือหอมมากทุกคนดูความจุยซี่นะ อือหือ แบบชุ่มฉ่ำมาก ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะถ้าเอาไว้พรุ่งนี้สงสัยจะหวานมากเลย เอาไว้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ อืมจังใจ อร่อยมากค่ะ หอมหวาน อือหืออยากจะกินทั้งไง หัวนี่มาเลย <laughs> เดี๋ยวปีหน้าเราจะต้องปลูกแบบ ปีหน้าเราจะปลูกกันเยอะเลยนะคะ ปลูกแบบให้จัดเต็มไปเลยอะ มาให้ตะกล้องชิมเบื้อง กล้องชิมลูกนี้สิน่ากินมากเลย วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วนะคะ รออีกสองสามครั้งฝนมาเดี๋ยวเราคงจะได้เก็บเห็ดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับต้นมะกรูดสลัดและก็ต้นใบเตยนะคะกำลังจะโตนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอหน้าจะไปที่ไหนทำอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะขออ่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย